สบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องเนาะ กลับมาพบกับช่างต่าย Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิมาอัปเดตอ่า
กินไก่แล้วจุงฮะ
เรือนทรงโมเดิร์น อ่าให้พ่อพี่น้องรับชมเนาะ
อ่าต้องเข้ากับเพลง
เนื่องจากว่าที่ว่าเราเฮ็ดหลังคาผ่านมาเนาะหลังคาแล้วก็ก่อขึ้นมาเนาะ
ใจกูบอเลยแม่
ก็ยังบ่ทันแล้วดอกเนาะแต่ว่าเราก็
คือเข้าใจกูบอบอกอยากคือกินไก่แต่ว่ามันแพง
มาอัปเดตให้พ่อพี่น้องเบิ่ง เป็นขั้นตอนไปเนาะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ว่า อ่าก่อเนาะพี่น้องเนาะ
ไก่กับมีก็บ่ให้นี้มาเนี่ยมาซอยก็ห้องไทย
หลังจากหลังคาที่เราเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ
กูบ่ได้โม่แล้วเออ
อ่าและหลังคาแล้วเราก็สิมา เอ่อก่อเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่หลังคา ตอนนี้เราก่อเนาะ นี่สิเป็นหลังบ้านเนาะ หลังจากเราแล้วเฮือนใหญ่แล้วเนี่ยครับตอนนี้เราก็สิมี อ่ามีการตั้งเสาอีกเนาะ ตั้งเสาอาจจะเป็นเฮือนครัวเนาะ เฮือนครัวห้องน้ำเนาะ ตั้งเสาเนาะต่อๆออกไปอีกเนาะ ตอนนี้เอา ทีมงานมาเฮ็ดอยู่หน้างานหม่องเดียวเนาะ
กูมากูมาเห็ดซอยเมื่อเนี่ยอยากเพี้ยนแล้วเนาะ
นี่นะพี่น้อง ทีมงานช่างก็กำลัง ทีมงานช่างนี่กำลังก่อเนาะพี่น้อง
แรกกูยังที่เข้าในอยู่ไหน
ตอนนี้ก็จะประมาณ
ไปสู้อะไรมาแล้ว
สิบโมงปลายเนาะ อ่าแล้วตอนบ่ายของมื้อนี้เราก็สิเข้าไปแก่งกอกอีกเนาะไปอีกหน้างานหนึ่งเนาะ
หลาย
เดี๋ยวพี่น้อง
กูยิงเข้าตาย ไปบ่รอด รถสามเดือนยังบ่มีบ่
ตอนนี้
ถ้ามันดูเกี่ยวกับ
อันนี้ทีมงานทีมงานก่อ
ก็ก็นั่นนั่น แต่สูงเนาะ
สบายดี ช่างช่างวันโต ช่างวันโตช่างก่อนี่ก่อวิธีก่อนี่ก่อได้เลยเนาะช่างวันโตเนาะ ก่อสลับบ่ ก่อแบบได้ก็ได้เนาะ โดย อันนี้ช่างวันโตเนาะอันนี้ช่างเอสบายดีช่างเอ อันนี้ช่างเอเอออันนี้ช่างเอ อันนี้คือทีมงานเนาะ ช่างเอช่างวันโตเนาะ
เอาสวัสดีหัวหน้าหัวหน้าที่ก่อนนะหัวหน้านะ
อ่า อันนี้ช่างศักดิ์ ช่างศักดิ์ ช่างศักดิ์นี่ช่างศักดิ์
หัวหน้าที่ก่อนเนี่ย
มามาใหม่
อันนี้
หัวหน้าที่ก่อนเนี่ย
ช่างอะไรวะช่างตึงเหรอ
โอ้ยเออก็ใส่หน่อย
โอ้ช่างตึงนี่
หัวหน้าเราเขา
ช่างสำราญเนาะอันนั้นช่างช่างช่างลานนะตอนนั้นเนาะช่างลาน
ปูนบางครับจะห้าบล็อกแน่เลยนะ เอาแล้วปูนบางเนาะ
ช่างตึง อ่าทีมงานทีมงานช่างต่ายแล้วเนาะ
ถ่ายกูเรา
นี่เนาะพี่น้อง
ทีมงานสายตาพี่จะมองกระมวล พี่จะมวลก็มองอีกเหรอ
อ่า ตอนนี้เกิดก็ไม่ได้ขาดเนาะนี่นะ
แม่จะมาเครียดเดี๋ยวเขาพูดอันตักเครียดอะไร
ไม่ซีเรียสเลยว่ะ
เครียดนะอีก งานมันไปเลยดีมาเครียด
วันนี้ก็เป็นอะไรเป็นบรรยากาศเป็นแดดร้อนเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไว้เครียด
แดดร้อนหลาย
เรื่องใหญ่กว่าเอาเลยบ่
ไอ้ไงของเขาแล้วมันจะลงลงลง
นี่นะพี่น้อง หน้าต่างเนี่ยเขาใส่เป็นใส่เป็นกระจกเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เป็นกระจกเป็นมิเนียมเนาะ ส่วนที่เห็ดอยู่นี่เด้อพี่น้องส่วนที่เห็ดอยู่นี่ก็ยังอยู่ในงบอยู่ในงบแสนหาอยู่เด้อพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับวัตถุที่เราซื้อมาเนาะ ก็คือยังยังยังอยู่ในงบแสนหาเนาะพี่น้องอ่าทั้งดิน อ่าทั้งดินทั้งอย่างเบ็ดทั้งหมดนี่ทั้งหมดทั้งมวลนี่เนาะยังยังอยู่ในงบแสนหาอยู่เด้อพี่น้อง อ่าดินบล็อกก็กำลังกำลังสิเบิดเนาะอาจจะได้ซื้อเพิ่มเนาะ พี่น้องเนาะ อ่าด้านหน้าก็เป็นกระจกมิเนียมสองกีบเนาะพี่น้อง ตามแบบที่เจ้าของบ้านให้มาเนาะ ยังอยู่ในงบแสนหาอยู่เลยพี่น้อง นี่นี่อันนี้หินทรายนี่ก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อเอ่อหลายๆคนบางคนก็อาจจะเห็นแบบว่าตามในคลิปว่าเออ ที่ช่างต่ายลงไปว่าเอองบแสนหาคือจะได้หน่อยแท้ว่าเนาะที่จริงบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตามจริงงบแสนหานี่แม่นเบิดนี่หินทรายตั้งแต่เริ่มต้นเฮ็ดมานี่เนาะ เริ่มต้นเฮ็ดมาทั้งคูนดินแล้วก็เอาดินเข้าช่วงแอวนี่แม่นเบิดเนาะ อ่านี่ยังอยู่ในงบแสนหาอยู่เนาะท่านว่าเนาะ อ่างบแสนหานี่คือเขาก่อขึ้นนี่ยังอาจสิพอเบิดเนาะแล้วหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเพิ่มเติมตรงที่ว่าก่ออ่าตรงที่ว่าโบกเนาะ อ่าช่วงโบกเทพื้นเนาะอาจจะได้เพิ่มเติมตรงนี้เนาะ อ่า อ่าตอนนี้ยังอยู่ในงบแสนหาอยู่เด้อพี่น้องนะ นี่นะ อ่าแห่ทรายนี่แมนเบิดเลยนี่ อยู่ในงบแสนหาดินเดินบ่นี่แมนเบิดก่อนี่ก็แมนนี่นะ อ่าแมนเบิดหลังคงหลังคานี่แมนเบิดเลยในงบแสนหาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเพื่อนขนาดนี้เนาะ สำหรับเพื่อนงบขนาดนี้นะ ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะงบงบอยู่ในแสนหาเขาเขายัง อ่าเฮ็ดมาได้ทำนี่เนาะ อ่าหลังคาก่อเนาะ แอลดินหินทรายเนาะ อ่า นี่นะพี่น้อง ในคลิปก่อนเขาอาจจะอธิบายบ่ละเอียดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะพี่น้อง แล้วก็ตรงนี้เนาะตรงนี้เพิ่นอาจสิทำเป็นเกาะออกมาอีก ห้องหนึ่งเนาะ อ่าน่าจะตกประมาณอยู่เกาะออกมาอีกประมาณอ่าสามเมตรห้าสิบหรือสี่เมตรเนาะอาจจะเป็นโซนเฮือนครัวห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำภายในบ้านเลยเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นเฮือนครัวเนาะ อ่า ตรงนี้เนาะ
คนบอกเนี่ยนั่นเนี่ย เฮ้ยจะหักษาไว้บ่ของข่อยแล้วก็ยา
ตัวนี้เราก็ใส่ไม้สละเนาะ
หยอกกันแล้ว
หยอกเยี่ยมนะ
เออ
ไปไหน
เจ้าหักษาไว้ดีกว่ามันบ่ข่อยละทะเล
การปิดกันสาดอิหยังกะ
จะใส่เขามันวางมันยึดไปกว่า
การเก็บงานเก็บหยังกะก็โอเคเนาะก็ถือว่าเรียบร้อยดีเนาะ
ช่างตายนะ Channel
ช่างวันโตการันตีมาแล้วเนาะ ช่างวันโตการันตีมาแล้ว
คนนี้ดอกเอาต้นนี้มาก่อน
อันนี้อันนี้ก็โทษคนนี้เราโอ้ยาแล้วเด้ออย่า
มือนี่ถือว่าสำเร็จนะ
วัน
ได้แล้ว
มือสำเร็จ
ห่างมาอยู่
แล้ว
อีกจักมือสองมือก็ถือว่าสำเร็จเนาะงานก่อเนาะพี่น้องเนาะ
เรือนหลังนี่สำเร็จก่อ
ขั้นตอนต่อไปเขาก็จะทำการเทพื้นเนาะ
ต่อไปว่าไง
เทพื้นเป็นขั้นตอนต่อไปเทพื้นแล้วเขาก็จะก่อเป็นเทพื้นแล้วเขาก็จะทำการโบกเนาะขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้อง
ไอ้ โลวัตถุ ลืมเสร็จเลย
มันห่างห่างเพียกประมาณเส้นปลายสองเส้นนี่เด้อ มันจะเป็นน้ำเพียกบ่ได้เด้น้ำเพียกก็เยอะ คนละเรื่อง
ก็ต้องอยู่ข้างหลังหมู
วิธีก่อวงกบเขาสิเขาก็ต้อง
เป็นศาสกะที่เข้าได้เลย
เขาต้องเผื่อเผื่อเผื่อให้มันโผล่ออกไปอยู่แล้วเนาะ
เป็นสายกะเลยดิวะโบราณ
ไม่ต้องคนขีดอยู่ดีกันแหละ
อ่า วงกบเขาหนาสักใดเขาก็อ่า ไหลใส่ดินบล็อกเนาะดินบล็อกเขาเท่าใดเขาก็ไหลเอาส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับช่างเพิ่นที่ว่าผู้เป็นแล้วเพิ่นก็อาจสิเข้าใจเนาะ
ไม่ยัง
นะ
ครับ เออกำลังระวังไว้ ปวดนี้ โอ้ย
ซักมารีใช้ซัก
โอ้ยคนบล็อกคนบล็อก
บ่เมื่อไรคนละกวนเลยนี่บ่ มือสองสามคนน่ะนะบ่
หงอยหมาเหงา อะไรเสียงเป็นสูงเท่าไหร่ รอดเนาะ
รีดรีดปูนเด้อตัวได้เคาะที่ฮีดปูนเขามันแน่นนะ ตอกตอกตะปูห่างโพด
ตอกสองข้อต่อต่อลูกนะ
สี่สิบได้นะสองคือ
ตอกหลาย
ว่ามันมีแต่เศร้า
กลัวแล้วสี่สิบนะ
โอ้ยจะไปตอก
ตอกหลายจะได้แห้งดีนะตอกห่างโพด
โอ้ยบอกไว้เลยพี่น้องเอ้ยจะเป็นอะไรมันซึมซึมเศร้า
สองคืบได้เลยคืบเท้าคืบคืบตลาดได้ผมคืบเลย สองคืบต่อสองก้อน มีวันวันอันนี้มีแต่สิบเก้าเส้นหนึ่งหรอวะสิบแปดเส้น
สิบแปดสิบแปด
บล็อกเลย
สิบแปดทั้งนั้นทั้งนั้นห้องพุ่น
ตัวนี้เป็นห้องนอนเนาะ
ได้ได้ได้
ห้องนอนพี่น้อง
ธรรมดามันบล็อกหนึ่งเช้าเส้นเนาะ
ห้องนอนของคนจนจน
สิบเปอร์เซ็นต์ของ
ห้องนอนก็ กว้างก็สามเมตรห้าสิบเนาะสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบเนาะพี่น้อง ตัวนี้ห้องนอน
เป็นบล็อก
ตายบ้านหลังนี้เห็นคนร้ายมาได้แล้วตาย ต่างตายนะ Channel ต่าง
งบ
เห็นเพื่อนหลังนี้คนร้ายมาได้เลย
งบประมาณหลังนี้บ่
เอองบประมาณเลย
ยังยังอยู่ในงบประมาณแสนห้าอยู่เด้
นี่เลยแสนห้าเลยบ่
แม่นแสนห้าเบิดเลยทั้งหมด
ธรรมดาแล้วนี่เลยแสนห้า
ช่อง กระจกสองช่องนะ
เบ็ดเสร็จได้ครับผมว่าเบ็ดเสร็จตั้งขึ้นอยู่
เบ็ดเสร็จนี่น่าจะอยู่ประมาณสามแสนเนาะ
สามแสนบ่
แสนห้าสองแสนปลายน่าจะได้แล้วเนาะหลังนี้เนาะ
คนเมาเมาที่เสียก็ได้
ฮัลโหลเนาะหลายอย่างเนาะ
ก็ถือว่า ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ธรรมดา
สี่รอบแล้วเพียงก็ปล่อยก็จะเสร็จ
เล็ดทุกเล็ดเนาะธรรมดา
ไอ้ตายของคนทาง
เอาเทียงกันอยู่กับคน
ช่องมิเนียมช่องกระจกเขาก็ต้องเทเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ละไปได้
บางสร้างก็เจ้าก็สีกอก่อแล้วก็จับเหลี่ยมแล้วก็สาบเลยเนาะ แต่สำหรับเคสนี้เนี่ยเขาคือเขาแบบ เขาต้อง เข้าแบบเทเอาเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยอยากไปผู้เดียว
เพื่อความแข็งแรงเนาะเพื่อความแน่นหนาเนาะ
ไม่ผูกข้างหลังอยากออกผู้เดียว
ถ้าว่าเขาสิก่อเอาแล้วเขาจับเสียม จับเหลี่ยมสาบเลยนี่มันก็สิบ่อันนั้นปานใดเนาะเพราะว่ามันอาจจะมีช่องโหว่ของอ่าอิฐบล็อกเนาะดินบล็อกของเขาอันนั้นเนาะ
ลืมสิ ลืมสิ
ออกไปเดินละพังเดินละพังเดินไปเดินมาเลย
ดีเด้อดีเด้อ
ไปหวยเลย เส้นเมื่อกี้ก็ได้
วิธีก่อนี่ก่อแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อเขาก่อแบบแบบสลับเนาะพี่น้องเนาะก่อแบบสลับเด้อ หรือว่าอาจจะก่อแบบแบบเลียดก้อนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับก่ออิฐบล็อกนี่ก่อจังได๋ก็ได้เนาะ อ่าก่อสลับก็ได้ก่อแบบเลียดก้อนขึ้นเลยก็ได้เนาะอ่ามันก็ได้เบิดเนาะ อยู่ที่ว่าอ่า อ่าบางช่างเขาสิเฮ็ดกันแบบใดอะเนาะ แต่ส่วนหลายเพิ่นก็สิ
แล้วบอกอัน
แต่ส่วนหลายก็สินิยมก่อแบบสลับกันแบบซี้แหละเนาะอ่าสลับกันแบบนี้เนาะส่วนหลาย
กูน่ะ เอออยู่ไสก็สลับกันจังซี่แหละอยู่ไสก็ดี
เออก็ก่อสลับเนาะ
ตามไหลแต่แล้ว เออเคยเห็นเคยเห็นมากก็มีแต่สลับนี่แหละ
เอ อ
สลับบล็อกได้บ่เป็นสลับอย่างอื่นไหน
เออ
ครับได้เออ
สลับยังหวาน
อืมสลับบล็อกซื่อๆดอกสลับคอซื่อๆดอก
เออ คันก่อบ่บ่สลับคันก่อบ่สลับได้บ่ได้คือกันเนาะ
ได้คือกันแต่มันบ่คักนะ
เออบ่คักเนาะแต่ว่าในนี้ดีกว่าเนาะ
อืมนั่นนี่ดีกว่า
โดยเอาสลับในนี้ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
ตามเคยเห็น
วิธีการก่อนะก่อแบบนี้เนาะ ตามที่ว่าหลายๆช่างที่ว่าอ่าเพิ่นพาเฮ็ดมาเนาะ บ่มีแบบตายตัวเด้อพี่น้องนะวิธีการเฮ็ดเวียก ของแต่ละช่างก็สิแตกต่างกันออกไปเนาะ
หลังหนึ่งเป็นหนึ่งหลังหนึ่งเป็นหนึ่ง
โดยบ่มีแบบตายตัวเนาะพี่น้องเนาะวิธีการเฮ็ดแต่ละช่างก็อาจสิแตกต่างกันออกไปเนาะ
แตกต่างกันบ่คือกันดอก
อ่าบางช่างก็เฮ็ดแบบหนึ่งเนาะ อ่าบางช่างก็เฮ็ดอีกแบบหนึ่งอ่า
จะหักล้ำเส้น
อ่าอยู่ที่ว่าความ อ่าปฏิบัติแบบของไผของมันน่ะเนาะแต่ว่าสำหรับช่างตายนี่ก็คือแบบ เน้นความแน่นหนาไว้ก่อนเนาะอ่าเน้นความรับประกันไว้ก่อนความแข็งแรงอะเนาะ
ใกล้ลูกก็พอจะให้เสียกูแน่หน่อยเลยก็แล้ว
อ่านะพี่น้องเนาะ
บ่นะบ่แค่เพียงต้องเลยได้เสร็จไหม
บัว กูก็บ่เป็นอาจารย์มาได้เลยดิ
หัวเสาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าหลังนี้นี่อาจอ่าบางบางบางหลังอ่าอ่า
โอ้ยจ้าง
เล่งหลายล้านนี้เต็มนี้ก่อนนะ
ก็สิเป็นแบบว่าหลังคานี่ อาจสิเทคานเนาะ อ่า
มึงน่ะรับเซนเดี๋ยวว่า
อ่าเทคานเนาะแต่ว่าหลังนี้คือเป็นอาจจะเล่นใช้เป็นเหล็กเบิดเลยเนาะ
สองเส้นเลยเส้น
นี่เนาะพี่น้อง หัวเสานี่เขาก็สิอ่าวางเพจเนาะวางแผ่นเพจหัวเสาเนาะพี่น้องเนาะ ทุกต้นเลยเนาะ
เอานี่บอกเกี่ยวมึงเอาแต่เส้นอย่างเดียว
อ่าเวลาเขาแล่นอ่าโครงเหล็กหรือว่าแล่นโครงหลังคาเนาะ อ่ามันก็สิ ไปตามแบบตามสเต็ปของเราที่เรามักเราต้องการไปแบบนี้แบบนี้เนาะ นี่เนาะพี่น้อง บางคนบาง